อร่อยด้วย และประหยัดด้วย สวัสดีค่ะ พบกับช่องพี่อ้วน Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้วน Channel จะพาทำยำวุ้นเส้นราคาประหยัด อันนี้คือน้ำยำที่เราปรุง ไว้แล้วก็คือ เผ็ดเปรี้ยวหวานตามใจชอบ วุ้นเส้นก็พอดีหนึ่งจานวุ้นเส้นอันนี้ล้างแล้ว วุ้นเส้นสดล้างแล้ว น้ำเดือดแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูเนี่ย เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง มีหอม มี ผักกาดขาว มี หอมผักกาดขาว ลูกชิ้นเหรือไส้กรอก หมูยอแล้วก็ ขึ้นฉ่ายต้นหอมผักชี น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วพี่อ้วนก็จะลวก เส้นก่อนเนาะ ลวกเส้นลงไป ลวกเส้น เส้นหมี่ลวกแล้ว วุ้นเส้นลวกแล้วลวกใสแล้วเนี่ย ใสกำลังดีไม่เละมาก แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำยำเอาวุ้นเส้นใส่ลงไป ใส่วุ้นเส้นลงไปในน้ำยำ เสร็จแล้วเราก็ลวก ไส้กรอก จริงไส้กรอกมันสุกมาแล้วนะเนี่ย ลวกไส้กรอกหมูยอ อันนี้พี่อ้วนไม่ใส่หมูบดนะ ไม่ใส่หมูบดแล้วก็ ไม่อยากกินหมู ไม่อยากกินเนื้อหมู กินแปรรูป ลวกลงไป ที่จริงอันนี้ไม่ต้องลวกนานหรอกเพราะว่า มันสุกแล้วเอาแค่มันนิ่มๆนิ่มแล้ว นะ ใส่ลงไป นะใส่ลงไปแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เอา ลวกนิดหนึ่งเนาะ อันนี้ ปิดไฟเลยมันร้อนจัด ที่ลวกเพราะอะไรพี่อ้วนกลัวมันมี สิ่งที่เราไม่อยากเจอ ลวกนิดนึง เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วก็เอาผักกาดขาวนิดนึงนิดนึงอุ้ย ล้นลงมา ลวกผักกาดขาวนิดนึง พอ นิดเดียว ใส่ลงไป เน้นผัก เน้นผัก จะเน้นผัก ใส่ลงไป ส่วนหอมผักชี ไม่ต้องลวกเนาะ ใส่หอม ใส่หอม หรือจะลวกไหมผักชีไม่ต้องลวก
ใช่ไอ้พวกตัวหอมๆเนี่ย
เอาหอมนิดนึง หอมลวกไปนิดนึงอ่ะ
ไม่ค่อยเป็นอะไร ถึงบอกว่าโอ้ยไม่อยากตายยาก แต่หูยายกับขา
นี่ เน้นผัก เน้นผัก เมนูนี้เน้นผัก ผักปริมาณเยอะมาก นี่ ทุกอย่างใส่ลงไปหมดแล้ว แล้วก็คน คน คน ใครชอบเผ็ดก็เติมเผ็ด ใครชอบเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยวนะ ใครชอบหวานก็เติมหวานนะ นี่คือยำวุ้นเส้น โอ้เยอะนะเนี่ย นี่ คนแล้วก็ชิมแล้วก็เติม ตามใจชอบนะ บางคนชอบใส่หมูก็ใส่หมู ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึกก็แล้วแต่เนาะ บางคนแพ้ทะเลก็ไม่ต้องใส่ก็ใส่ลูกชิ้นนี่แหละ ใส่หมูยอใส่ฮอทดอก